ความรู้เสรีของจิมมี่ เวลส์ ความรู้มีราคาของมันเสมอ แต่ความลับก็คือ เราไม่จำเป็นต้องจ่ายค่าของความรู้ด้วยเงินเสมอไป ความรู้ไม่มีราคาของจิมมี่ เวลส์ถือกำเนิดขึ้นเมื่อครั้งคุณแม่ของเขายอมจ่ายเงินจำนวนมากเพื่อซื้อสารานุกรมโลก วงเล็บ World Book Encyclopedia ชุดใหญ่ให้ ทว่าจิมมี่ก็ไม่ทำให้แม่ผิดหวัง เพราะสารานุกรมชุดนั้นทำให้เขาเป็นคนรักการอ่านและชอบอ่านหนังสือทุกประเภท สามสิบ กว่าปีต่อมา ความชื่นชอบในการหาความรู้จากสารานุกรมของเขาก็เป็นแรงผลักดันให้เขาก่อตั้งเว็บไซต์ขึ้นมาเว็บหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันคงไม่มีนักท่องอินเทอร์เน็ตคนไหนไม่รู้จัก เพราะมันคือ วิกิพีเดีย วงเล็บ วิกิพีเดีย ดอท คอม สารานุกรมออนไลน์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก จิมมี่ โดนัลด์ จิมโบ เวลส์ เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ที่เมืองฮันส์วิลล์ รัฐอลาบามา ในวัยเด็กเขาเป็นนักอ่านตัวยง และมีนิสัยชอบเรียนรู้เรื่องราวต่างๆ จิมมี่เรียนจบปริญญาตรี และปริญญาโทด้านการคลังจากมหาวิทยาลัยออเบิร์น รัฐอลาบามา หลังเรียนจบ จิมมี่ทำงานเป็นผู้ค้าตราสารล่วงหน้า และตราสารสิทธิในชิคาโก แต่หลังจากนั้นเขาก็ติดใจเปลี่ยนอาชีพมาเป็นนักพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์อย่างเต็มตัวในปีคศ สองพัน เล่ากันว่าก่อนจะถึงปีนั้น จิมมี่หาเงินได้มากพอที่จะเลี้ยงครอบครัวไปทั้งชีวิต เขาจึงเลิกทำงานในตลาดหุ้น เพื่อหันมาวิ่งตามความฝันในการสร้างสารานุกรมออนไลน์ที่มีคุณภาพทัดเทียมกับสารานุกรมชั้นเยี่ยมของโลก นูพีเดีย วงเล็บ นูพีเดีย ดอท คอม เป็นเว็บไซต์สารานุกรมแรกของจิมมี่ ขณะนั้นจิมมี่วางแผนจะออกแบบนูพีเดียให้เป็นเว็บไซต์ที่คนทั่วโลกสามารถเขียนบทความลงไปได้ และจะให้นักวิชาการหรือผู้เชี่ยวชาญเฉพาะสาขาช่วยตรวจสอบความถูกต้องอีกชั้นหนึ่ง เขาตั้งใจว่าจะขายแบนเนอร์โฆษณาด้วย เพื่อให้มีรายได้กลับเข้ามาพัฒนาเว็บไซต์ จึงได้ชักชวนลารีแซงเกอร์ ด็อกเตอร์ด้านปรัชญาจากมหาวิทยาลัยโอไฮโอ มาเป็นบรรณาธิการใหญ่ของนูพีเดีย ในระหว่างการทดสอบระบบนี้เอง ทั้งคู่พบว่านักวิชาการที่ตรวจสอบบทความได้มีจำนวนจำกัด เมื่อต้องแก้ไขงานที่ส่งเข้ามากลับไปกลับมาหลายครั้ง จึงเกิดปัญหาข้อมูลติดขัดเป็นคอขวด นอกจากนั้นพวกเขายังกังวลว่าหากนักเขียนถูกแก้งานบ่อยๆ ก็คงไม่มีอาสาสมัครคนไหนรู้สึกอยากเขียนบทความใหม่ๆส่งเข้ามา และหากปล่อยให้เป็นเช่นนี้ต่อไป นูพีเดียก็คงมีบทความเพียงน้อยนิด และไม่ได้รับความนิยมเป็นแน่ หลังจากนั้นไม่นาน ทั้งคู่ได้รู้จักกับเบนโควิช นักพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ไฟแรง เบนแนะนำให้จิมมี่และลารีลองใช้วิกิ ซึ่งเป็นเว็บไซต์รูปแบบหนึ่งที่อนุญาตให้ผู้ใช้สามารถแก้ไขเพิ่มเติมบทความได้โดยอิสระ เพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้ จิมมี่และลารีชอบคำแนะนำนี้มาก พวกเขาตัดสินใจเปิดตัวนูพีเดียวิกิเมื่อวันที่ สิบ มกราคม คศ สองพันหนึ่ง อย่างไรก็ดี เพื่อป้องกันไม่ให้ข้อมูลที่เขียนโดยผู้เชี่ยวชาญปนกับข้อมูลนักเขียนอาสาสมัคร อีก ห้า วันถัดมา พวกเขาจึงได้เปิดตัวเว็บไซต์วิกิพีเดียขึ้นอีกเว็บหนึ่ง ซึ่งจะโหลดบทความของนักเขียนอาสาสมัครขึ้นบนเว็บไซต์ทันที ส่วนนูพีเดียจะโหลดเฉพาะข้อมูลที่ผ่านการกลั่นกรองแล้วเท่านั้น จิมมี่ไม่เคยคิดมาก่อนว่า สารานุกรมที่ใครเข้ามาเขียนอะไรก็ได้ อย่างวิกิพีเดียจะได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว จนทำให้เขาตัดสินใจทิ้งนูพีเดียไปเลย จิมมี่ได้ประจักษ์ว่า โลกนี้มีคนมากมายเหลือเกิน ที่พร้อมจะแบ่งปันความรู้ให้คนอื่น โดยไม่หวังผลตอบแทน นักเขียนอาสาสมัครของวิกิพีเดียอาจเป็นใครก็ได้ อายุเท่าไหร่ก็ได้ เป็นเด็กเล็กๆ เป็นคนตกงาน หรือแม้แต่เป็นนักโทษในเรือนจำ เป็นต้น พวกเขาเข้ามาให้ความรู้ตามที่ตัวเองถนัด ชื่นชอบ หรือสนใจ อีกทั้งยังพยายามตรวจสอบความถูกต้องของกันและกัน เพื่อให้ความรู้ที่ส่งออกไปนั้นสมบูรณ์ที่สุด ยกตัวอย่างเช่น หากใครสักคนเริ่มเขียนบทความเกี่ยวกับขิง วงเล็บ ที่มาถิ่นกำเนิด วิธีปลูก คุณประโยชน์ จะมีคนที่ชอบและสนใจเรื่องขิงเข้ามาอ่าน แม้คนรู้จริงจะมีไม่มาก แต่พวกเขาจะตรวจสอบข้อมูลของกันและกัน แก้ไขอ้างอิงที่มา และทำให้บทความชิ้นนี้สมบูรณ์ที่สุด เนื่องจากจิมมี่รู้ดีว่า วิกิพีเดียเติบโตขึ้นจากความรักและความเสียสละของเพื่อนมนุษย์ เขาจึงทำงานอีกอย่างหนึ่งควบคู่กันไปกับการพัฒนาเว็บไซต์ นั่นคือการเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจ เขาพูดเสมอว่า วิกิพีเดียเป็นอะไรที่พิเศษมาก มันเป็นเหมือนห้องสมุดหรือสวนสาธารณะ เป็นดั่งวิหารของจิตใจ เป็นที่ที่เราสามารถเดินเข้าไปเพื่อขบคิด เพื่อศึกษา หรือเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ของกันและกัน ผมจะมีชีวิตอยู่เพื่อทำให้วิกิพีเดียเป็นสารานุกรมที่สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้ทุกๆคนบนโลกได้ใช้ประโยชน์อย่างแท้จริง เป็นที่ทราบกันดีว่าวิกิพีเดียเป็นเว็บไซต์ที่เติบโตเร็วมาก ปัจจุบันวิกิพีเดียมีบทความมากกว่า สิบเจ็ด ล้านชิ้น วงเล็บ เฉพาะบทความภาษาอังกฤษมีถึง สี่จุดหก ล้านชิ้น เขียนด้วยภาษาต่างๆ กว่า สองร้อยเจ็ดสิบ ภาษา มีอาสาสมัครมากกว่า หนึ่งแสน คน และติดอันดับเว็บไซต์ที่มีผู้ชมมากที่สุดเป็นอันดับ หก ของโลกในปีคศ สองพันสิบสี่ เนื่องจากจิมมี่ไม่สามารถตีค่าความเสียสละของอาสาสมัครออกมาเป็นตัวเงินได้ เขาจึงล้มเลิกความคิดที่จะขายแบนเนอร์โฆษณาตั้งแต่แรก วิกิพีเดียจึงอยู่รอดด้วยเงินส่วนตัวของจิมมี่และเงินบริจาค เขาก่อตั้งมูลนิธิวิกิมีเดีย วงเล็บ วิกิมีเดียฟาวเดชั่น ซึ่งเป็นองค์กรไม่แสวงผลกำไรขึ้นเพื่อดูแลเว็บไซต์นี้ เมื่อปลายปีคศ สองพันสิบ จิมมี่ได้ออกมารณรงค์ครั้งใหญ่ให้ผู้ใช้ช่วยกันบริจาค และราวกับจะเป็นการยืนยันว่ามีคนมากมายบนโลกนี้เห็นด้วยกับจิมมี่ที่อยากให้ทุกๆคนบนโลกสามารถเข้าถึงองค์ความรู้ได้อย่างเสรี เงินบริจาคจึงหลั่งไหลเข้ามาที่มูลนิธิจนถึงเป้าที่ตั้งไว้ที่ สิบหก ล้านดอลลาร์ในเวลาอันรวดเร็ว จนถึงวันนี้วิกิพีเดียยังคงถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องความถูกต้อง แต่เชื่อแน่ว่าเมื่อต้องการค้นข้อมูลอะไรสักอย่าง แทบไม่มีใครไม่แวะมาดูข้อมูลที่วิกิพีเดียก่อน และแทบไม่มีเด็กคนไหนทำรายงานโดยไม่ได้อาศัยข้อมูลตั้งต้นจากวิกิพีเดีย ผู้แสวงหาความรู้ส่วนใหญ่รู้ดีว่า พวกเขาสามารถอ้างอิงข้อมูลจากวิกิพีเดียได้เพียงบางส่วน ไม่ใช่ทั้งหมด ซึ่งก็เหมือนการอ้างอิงข้อมูลจากแหล่งอื่นที่ว่า การอ่านหนังสือหลายเล่มดีกว่าอ่านหนังสือเพียงเล่มเดียว จะว่าไปแล้ว วิกิพีเดียเป็นเหมือนเข็มทิศที่บอกทางให้พวกเราไปต่อได้นั่นเอง
อย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Amarinbooks